ทอดไข่ใส่หม้อเมนูไข่กรอบเอามาดูนี่มา ไข่นะครับ เราต้องตีอยู่ตลอดจนกว่าเราจะลงหม้อเพราะว่าอะไร ให้ฟองอากาศมันเข่าครับผู้ใดบอกว่าใส่บักนาวใส่ ซอสหอยใส่อย่างไรที่ว่าเฮ็ดให้มันฟูบ่แม่นครับหลักการบ่แม่นก็คือหลักการก็คือต้องตีไข่ตลอด เห็นบ่ครับเห็นฟองอากาศไหม
Okay.
เพื่อให้อากาศเนี่ยเข้าไปอยู่ในในไข่ ไข่มันถึงจะได้ฟูเข้ากับตีไปเรื่อยครับตีไปเรื่อยตีแล้วก็รอรอเวลาตัวนี้ รอเวลากระทะนี่ไอ้หม้อเนี่ยก็น้ำมันเนี่ยให้มันฮ้อนให้มันฮ้อนให้มันเดือด สังเกตได้ยังไงเอาไปดูไกลๆถอยถอยไปอีก สังเกตดูไอไอควันดำของของน้ำมันเนี่ยมันจะขึ้น ถ้าไอเริ่มขึ้นได้เมื่อไหร่ก็โอเคไฟก็อาจจะช่วงแรกๆก็อาจจะแรงหน่อย ไฟก็อาจจะแห้งในอย่างน้อยแต่ว่าหลังจากที่เขาเทไข่ลงแล้วเขาจะคอยลดหรี่ไฟลงให้อยู่กลางๆแต่ว่า เอามาดูน้ำมันน้ำมันอาจจะน้อยไปหน่อยเด้อมันมีสนีครับเอาโอเคน่าจะได้แล้วแหละดูแล้วดูจากควันมันขึ้นแล้วเอาเราเดี๋ยวรอดูก็แล้วกัน นะครับ เมนูวันนี้ไข่กรอบกรอบไม่กรอบไปดูกัน นี่ ตีไข่จนฟองอากาศมันเข้านะครับ ไป นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าไข่ กรอบ กรอบไม่กรอบมาดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันแต่น้ำมันอ่ะมันจะน้อยไปหน่อย เราก็ต้องแตะเนี่ย แตะเอาลืมหลีไฟหลีไฟลงนะครับนิดนึงให้กลางๆเพราะว่า ถ้าแรงไปอ่ะ เห็นบ่ไข่สีร้อยครับพี่น้องเนี่ยไข่สีร้อยแล้วแล้วมันจะขึ้นเป็นทรง มันจะขึ้นเป็นทรงครับทรงกลมๆกันเขาใส่กระทะเนี่ยมันจะไม่ขึ้นอย่างนี้มันจะไม่ฟูขึ้นอย่างนี้ เวลาจะดู นี่ต้องต้องต้องดูอย่างนี้ นี่ ดูอย่างนี้นะช่างภาพนี่ ต้องเปิดดูอย่างนี้นี่ ต้องผีดูแบบนี้ <laughs> เข้าใจคำว่าผีไหม เนี่ยเราต้องพลิกดูตะแคงดูนิดนึงแล้วก็ดูจังหวะมันเหลือง นะครับ นี่เริ่มได้แล้วนี่เห็นไหมครับ มันเริ่มเหลืองแล้วครับเพราะว่าต้องสังเกตอยู่ตลอดนะครับ ต้องใช้ตะหลิวใช้ทัพพี อย่าใส่นิ้วนะครับเอาลงไปเนี่ยเรียบร้อยได้สิบอกให้เด้อ เตือนไว้ก่อนนะครับมันร้อน นี่ มันก็จะเหลือง เป็นอย่างเขาก็ใส่น้ำมันหลายทีมันไม่อมน้ำมันนะน้ำมันจะทำให้ไข่มันลอยไข่มันสีลอย ทีนี้ เราจะพลิกมันต้องใช้ อุปกรณ์คู่สองอย่าง มันจะยากหน่อยนึงมันอยู่ในหม้อ นี่ เห็นไหมครับเอาให้ดูนะ เราก็ได้มาแล้วนะครับนี่ ไข่กรอบเขาบอก ไข่เจียวนะครับไข่กรอบมามาลองมึงมา รสชาติมันจะเป็นยังไง ไข่กรอบไข่กรอบ ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ มา แต่ว่าอันนี้ก็ บ่ทันได้กรอบดีปานใดเราอาจจะใจร้อนด้วย หรือว่าจะกลัวมันไหม้ด้วย แต่เอาเฮ็ดกินเองนะครับบ่ต้องไปซีเรียสนะครับลองผิดลองถูกได้ ลองผิดลองถูกได้เด้อ แต่มันก็กรอบอยู่ได้ในระดับหนึ่งอยู่ รสชาติคือคืออร่อยเลยแหละ
Okay. Wow.
อืม เดี๋ยว ภาษาใจว่ะ เมื่อดีกว่านี่นี่ นะ อืม โอเคแจ๋ว ไปลองเฮ็ดเบิ่งเลยครับไปลองทำ